หายเคล็ดยัง หายเคล็ดยัง
หน้ามอคนนั้นเด็กมากครับผม คนนั้นนะถ้าผมไม่ได้นะไปถึงเลยมันวันนั้นมันวันธรรมดาแล้ววันเช้า อ๋อจำได้ครับจำได้ครับไอ้คณะที่เขามาพิเศษนะครับ
ประเคนผ้าอาจารย์ครับเข้ามาครับ เขียนอาจารย์
ยธรรมิโน อุปาจิตวานิ อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติ สุนโทอเปตวิญญาโนนิรัถังวะคลิงค
หลาย
ขอที่ส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่คุณพ่อสุริพร
ให้แก่คุณพ่อสุริพร
อายุ สุขี ที คาย
ศีรษะมันจะ
ไม่ครบ
ค่ะ
เป็นไมโครใช่ไหมพี่
แล้วถ่ายรูป
นี่ตรงนี้
เจ๊แซวเรื่อนยิ้ม
นี่ดูเลขอะไร
เลขอีกแล้วเลขขึ้นอีกแล้ว
จะเอาส่วนไหนไปเลี่ยม
นะอะไร
ก็ดูในตัวเลข
รอยต่อกระดูกรอยต่อกระดูก
รอยต่อ
เอาเอาไหน
ฟันด้วย
วันอาบน้ำศพอ่ะ
เออ
ไอ้หลานลุงศรีอ่ะ
ไอเด็กที่เดิน
เดี๋ยว ยายาพาไปหา
น่าจะไม่เจอ
เออ เออหลาน
ไอ้ตัวเล็กอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เขาซีกัน
การอะไรนี่กันเออใช่ไหมเออหลาน
เนี่ยอาบอกเรารักกันปู่เจอก็เขาก็ชวนไปไหว้ปู่อะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นกันบ่อยสมัย
ก็เดี๋ยวเอาเข้าโรงเย็นอ่ะ ยังวิ่งเข้าไปดูเลย
ท้ายังอยู่ข้างบนเลย
เออเป็น
มาที่มาดูลุงนี่
ผมไม่ทันไม่เป็นไร มีคนแรก
ว่าไอ้
ผมขอสองคนเลย
โทรมาบอกว่า เอ้า
มี นี่ไม่ใช่เหลืองขมิ้นเนี่ยโอ้จ้า
ช่วยกันลูกหลานช่วยกันพอ สั่งแล้ว
แต่เราซื้อพวงมาลัยเรา
ติดคนเดียวอาจารย์ไม่ติดคนเดียว
แต่ตัวเตี้ยคนอื่น
เตี้ยไง
ให้พ่อเปลี่ยนใจไปนิพพาน
ทำไม หนูทำไมพูดเหมือนหนูเลยเนี่ยหนูบอกอยู่เนี่ย
ระวังนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้โหลูกลูกลูก
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โอเทมะ ทัสสะ โอโนให้ถึง คุณพ่อฉุยหีบพร ผู้ที่ล่วงลับไป ที่ตัวข้าพเจ้า ลูกหลาน และญาติพี่น้อง ครอบครัวหีบพร ได้อุทิศไปให้ด้วยเถิด
อุทิศไปให้ด้วยเถิด
สาธุ นะครับเดี๋ยวไว้ร่วมกันกรวดน้ำนะครับอุทิศส่วนบุญน้องครอบครัวหีบพรได้บำเพ็ญกุศล ทำบุญฉลองอัฐิธาตุครบรอบเจ็ดวันในวันนี้
ปุเรนติสาคระเมวะอิโตทินังเมตเมวะสมิจโต
อันนี้
นอน ท่านี้หลวงพ่อก็จะนำอัฐิของคุณปู่นะครับ ไปทำพิธีลอยอังคาร ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณวัด
เอามาเอา แค่นี้แหละ
เรือหมดเลยครับ
เยอะเลยโอ้เยอะ
นึกว่าแค่งานคนเดียวเนี่ย
แค่นี้นะแค่นี้นะเพราะคนจีนเขาถือเขาอยากเป็นที่เดียว
โควิดชาจารณสัมปันโน รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ตั้งแต่ในอดีตก็ดี จนถึงปัจจุบันนี้ ขอโยมพ่อฉุยหีบพร ได้โปรดอดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด และขอจงอานิสงส์ ดลบันดาล ให้ดวงจิต อธิสมณกาย ของคุณพ่อฉุยหีบพร ซึ่งอยู่ในสุคติแล้ว จงมีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
อ๋อ มหาสมุทร
พระมหาสมุทร
ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
และเทวดาที่รักษา
และเทวดาที่รักษา
ไปโดยตาม ไปเป็น
ครับผม ตอนนี้เสร็จจากที่ลอยอังคารอัฐิปู่แล้วนะครับก็กลับมาที่ท่าเรือของวัดไก่เตี้ยแล้วครับ
ตายตาย เฉยจริงเหรอ โอ้ยเก่งมาก
ให้แก่ท่านเจ้าที่
ใช้ได้ดิ ก็เมียเขาอ่ะ